ครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของผมนะครับผม ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญ10 บาทพระเศียรเล็ก ในรัชกาลที่ 9 จะเป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.อะไร ขอให้เพื่อนๆ FC ทุกคน ติดตามรับชมพร้อมกันในคลิป เหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2551 ที่มีการประมูลณตอนนี้ ก็คือเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 นั่นเอง เหรียญในรัชกาลที่ 9 มีการถูกซื้อมีการถูกประมูล สูงสุดณตอนนี้ เหรียญโบราณเหรียญต่างประเทศหรือ แบงก์เก่าๆของสะสมเก่าๆทุกอย่างที่มีค่า ทางช่องเรา ยินดีรับซื้อหมด ทุกอย่างเลยนะครับ การที่เรารับซื้อพวกของเก่าๆของโบราณของสะสมในยุคเก่าๆที่มันหายาก เพื่อนะครับ การนำสิ่งของเหล่านั้น ไปเข้าร่วมงานประมูลที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยงานประมูลนี้จะเป็นงานประมูลขนาดใหญ่ ก็จะมีทั้งชาวต่างประเทศ และก็ชาวไทย ร่วมประมูล อยู่ด้วย ในการประมูลที่กำลังจะเกิดขึ้น เหรียญ10 บาท ของรัชกาลที่ 9 เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ ถูกซื้อถูกประมูลไปมากที่สุดในครั้งก่อน ดังนั้น เราจึงมาประกาศรับซื้อเหรียญ10 บาทปีนี้กัน แต่เหรียญแบบนี้จะมีความ พิเศษอยู่นิดๆ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ว่าเป็นเหรียญบล็อกแตก จะมีความพิเศษอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญบล็อกแตก ในฝั่งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ปกติแล้วจะเป็นขอบทองเหลือง แต่เพื่อนๆก็จะเห็นเป็น นิกเกิลนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกแตก จึงทำให้เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีความพิเศษกว่าเหรียญทั่วไป ดังนั้นนะครับจึงมีการจัดประมูลเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้ ในราคา 220,000 บาท นะครับผมใครที่มีเหรียญตามที่ผมบอกไป จะมีราคาซื้อขายอยู่ที่ราวๆ 220,000 บาท เนื่องจากอายุของเหรียญและความนิยมของเหรียญบวกกับความแปลกของเหรียญ ทำให้เหรียญแบบนี้มีราคาสูง อยู่ที่ 220,000 บาท ใครที่มีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 ให้เพื่อนๆดูให้ดีๆ ถ้าเพื่อนๆมีตำหนิตามที่ผมได้บอกไว้ข้างต้น เพื่อนๆก็จะได้รับเงิน 220,000 บาท ใครที่มีอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ นะครับผมว่าเพื่อนๆมีเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 แล้วมีตำหนิตามที่ผมประกาศรับซื้อ ให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามา ตอนนี้ผมจำกัดการซื้ออยู่ที่ราวๆ 100 เหรียญ ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆคนใดที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ แล้วรับชมคลิปก่อนใคร เพื่อนๆก็จะขายเหรียญได้ก่อนคนอื่นนะครับ งานประมูลที่กำลังจะเกิดขึ้น เหลือเวลาอีกไม่กี่วันข้างหน้า ดังนั้นนะครับผมจึงรีบที่จะซื้อเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2551 บวกกับพวกของเก่าของโบราณต่างๆที่ผมจะมาประกาศรับซื้อในอนาคต ซึ่งงานประมูลครั้งนี้นะครับมีการจัดประมูลตลอด แทบทุกทั้งปีนะครับผม ใครที่มีเหรียญโบราณเหรียญเก่าๆเหรียญหายากเหรียญต่างประเทศ ทางช่องของเรายินดีรับซื้อให้ในราคาที่สูง เพื่อที่จะนำไปประมูลให้กับนายทุนต่างๆที่ชื่นชอบในการเก็บสะสมเหรียญเก่าเหรียญโบราณ ขอแค่เพื่อนๆมีตำหนิตามที่ผมบอกไว้ข้างต้น เพื่อนๆก็จะสามารถ นำเหรียญมาแลกกับเงินสดได้ 220,000 บาท ใครที่คอมเมนต์เข้ามาผมจะทิ้งลิงก์ การติดต่อไว้ให้กับเพื่อนๆทุกคน ที่เข้ามาคอมเมนต์เลย คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน